โอ้หนีมือหนีมือหนีมือ โอ้หนีมือหนีมือโอ้หนีมือโอ้เจ็บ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 โอ้หนีมือหนีมือ โอ้โหหนีบแข็งปึ๊กเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ครับ เอ๋ นี่มันออกจากรูล่างขึ้นมาข้างบนนี่ครับ พาเนตพามาคุดแมงป่องช้างครับ เดี๋ยวมาดูรูมันครับ นี่ครับรูแมงป่องช้างเลยเป็นลักษณะนี้ครับอยู่ตามพุ่มไม้แบบ รูแบนๆลักษณะเกือบจะคล้ายกับรูแย่ครับ แต่ว่ามันจะแบนกว่านิดนึงครับ จะชอบอยู่ตามขอบคันนาแบบนี้ครับแล้วก็ขอบป่าครับ
ฟอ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 
บริเวณป่า
เบเบ
มากับลูกชายครับผมน้องตั้งใจครับ
อืม นี่ครับ
มาทำไมนะครับ
มาคุณแมงป่อง
โอ้จะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ลุยกันเลยเนาะ
ครับ
อืม
ลุย
โอ้ ดูนี่มีสองตัว โอ้สามตัวสี่ตัว เขารุนหมดแล้ว นี่ตัวที่หนึ่งครับ แล้วก็เอ้ย โอ้หนีมือหนีมือหนีมือ โอ้หนีมือหนีมือโอ้หนีมือโอ้เจ็บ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 โอ้หนีมือหนีมือ โอ้โห หนีบแข็งปึ๊กเลย โอ้โห โอ้โห เอาปล่อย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 แล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว นี่ตัวน้อยนะครับเนี่ยมีแรงหนีบแบบเจ็บขนาดนี้ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่แรงกว่านี้อีก นี่ครับตัวน้อยนี่หนีบเจ็บครับตัวใหญ่เจ็บกว่านี้อีก โอ้ย นี่ยังตัวอ่อนอยู่ครับนี่ยังอ่อนอยู่ แต่ตัวใหญ่เราแข็งกว่านี้นี่โอ้ยรับรองว่าเจ็บกว่านี้หลาย เจอตัวแล้วครับ ครับอยู่ตรงนี้ครับ บางรูเนี่ยมีถึงสามสี่ตัวครับแล้วแต่ แต่ส่วนมากอะจะมีอยู่ตัวหนึ่งสองตัวครับเริ่มออกมาโชว์ตัวแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ
ยามนี่นอมีนานี่ยา
เราจะ ซับ เอาไหลมันออกครับอยู่ข้างหลังมัน ตรงหางครับ
จะเบตะเบ
แล้วก็ต้องระวังกล้ามมันด้วยครับ เดี๋ยวซับออกก่อน
มันระวังกล้ามมันแหลม
อยู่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 
กล้าม
อยู่
พ่อพ่อเจอไหม
เจอครับ
เจอเหรอครับ
ครับ
ไหนอะพ่อ
ลงไปคืนแล้ว
ไม่ชอบ โจเล่โจเล่ออกมา อ่ามันมันจะลุก ออกมา
มาแล้วมีอีกหนึ่งตัวครับ
พี่แคนพอแล้ว
โอ้อ้วนตับเลยครับ
คุณดู
นี่ดูไข่ด้วยนี่ ดูครับดูหางครับดูหางมันจะแทง
พ่อ
ต่อย
พ่อก็ให้ไกลลูกคุณด้วย
ไป หนึ่ง
ก็ก็ก็อยากคุด
ตัวครับ
มันออกยัง พ่อครับพ่อก็มันไม่ยอมออกเหรอ ไหนออกยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน นี่นี่
ครับ
ได้แล
เวลาจับ้ก็
ว
บีบบีบกล้ามมันไว้ครับนี่ บีบกล้ามมันไว้ลักษณะนี้ครับ โอ้ตัวยังใหญ่เลยตัวนี้
อืม นั่นไงจับเลยปักคน แม่ก็ก็เอาส่งมา เอาพ่อเอาพ่ออะ
โอ้ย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 หนีมือพ่อ
ฮะ นี่มือเหรอ
ใช่แล้ว โอ้มาแล้วครับโอ้ยตัวยังใหญ่เลยตัวนี้
นี่มือไหม นี่มือไหมพ่อ
อืม เป็นปีเลยครับ โอ้ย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  สู้สู้สู้ ใส่ใหญ่เลยครับโทฟี่ครับตัวนี้ โอ้โห อ้าว ใส่ใหญ่ครับผม ไข่เต็มท้องเลย ฟึบนี่ครับแล้วเราไปทำกับเขากันครับผม ไปครับ ผลงานที่ได้มาครับผมเราจะมามุกครับ จะมาซับแล้วก็
อืม
ตำบีบเอาน้ำมันครับแล้วก็ใส่ นี่ครับ ใส่กล้วยครับให้เพื่อให้มันแข็ง เดี๋ยวซับก่อนครับ เราจะแยกกล้ามออกจากตัวมันครับเพราะว่ากล้ามมันแข็ง บางคนเขาก็จะมุกใส่ทั้งตัวทั้งกล้ามทั้งอะไรเลยครับซับมุนๆนั่นนี่พวกเราจะ ผมจะทำวิธีแบบคั่นเอาแต่น้ำมันผสมกับกล้วยครับมันจะได้แข็ง ใส่กล้วยดิบครับ
พ่อ พ่อครับ
ครับ
เอาไปแล้วมันได้ยาย
นี่ครับเคล็ดลับ ใส่กล้วยครับผม ซับกล้วยผสมกันครับ มันจะได้แข็ง กล้วยน้อยอยู่ประมาณจักห้าลูกนะครับแต่กล้วยใหญ่อยู่ประมาณจักสองลูกสามลูกนี่
เขาสื่อมาคนแห้งแต่ยายน้ำอยู่ข้างนอกลูก
นี่เป็นเครื่องปรุงครับจะเป็นใส่หัวหอมครับผมหัวหอมลงไปก่อน
ฮะ
โหใจหลายอยู่ดิ
ใส่ข้าวคั่วจังนิดครับผม จะได้หอม ชื่อรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่
นี่ตำ
บ่ใส่เลย
นี่ครับ
นี่ตำกับเครื่องใส่ครับเป็นพวก กระเทียมพวก ข่าครับ
อืมพ่อครับผม อืม
ใส่ผักลุยสวนครับ
ครับ
ใส่ใบตองใส่หีบเลยนี่ได้อยู่
เอาวัดเนี่ย มันจะได้อยู่ดี
ก็สูง แม่ แม่ นะครับ ไม่ใช่ยัง ไก่แล้วไก่ลูกไก่ลูก
คนนี้ร่นใบตอง ร่นไปร่นหมดเลย อ้าว ครับ ลอยครับผม หนึ่งมุก โอ้หอมใบตองเลยเนาะนี่ เพิ่งจะได้กินนะครับมกแมงป่องช้างบ้านผมเรียกแมงเงาครับมกแมงเงา สุดยอด สุกแล้วครับ เอาตัว จะไปกินกันครับ อืม ร้อนร้อน ไป ไปครับผมกินข้าวน้ำกันครับ อืม โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว น่าอร่อยครับ
ชิมให้ดูหน่อย
ครับดูพ่อชิมให้ดูลูก ใจเย็นๆครับ
ครับครับ
ลอง
ชิมชิมด้วยชิมชิม
ทำกันครับ
ดูมันร้อนดูมันร้อนดู อ้าม
อืม
เยี่ยมไหม
อืมเยี่ยมเยี่ยมอืม
เยี่ยมไหม
อืม อร่อยครับอร่อยอืม
แม่แม่แม่ครับแม่
อืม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 
ลูกปอนไหม โอเคก็ได้
อร่อยจริงๆครับ
งั้นก็ได้
อยากให้ทุกคนได้ลองอืมมกแมงป่องช้างครับ
ๆเอาไม่เป็นไรลูก
อ๋อไม่ไม่เป็นไร
มกแมงป่องช้างครับ อ่ะกินข้าวน้ำกันพี่น้อง ยังไงก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผม
ไปเรียกพี่แทนลูก
ในคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ